และพรรคเพื่อไทยเองก็ได้มีการตั้งนายประเสริฐชัยกิจเด่นนภาลัยนะคะเป็นผอ.เลือกตั้งซ่อมเขตห้าสมุทรปราการแล้วก็จากการลงพื้นที่ก็พบว่ามีประมาณสามปัจจัยค่ะที่ได้รับผลตอบรับดีด้วยนะคะคุณอนุสรณ์เอี่ยมสะอาดโฆษกพรรคเพื่อไทยระบุว่าตามที่พรรคเพื่อไทยค่ะได้มีมติส่งนางสลินทิพย์สุขวัฒน์ลงสมัครเลือกตั้งเขตที่ห้าที่สมุทรปราการแทนตำแหน่งที่ว่างนะคะก็เพื่อให้การรณรงค์หาเสียงเลือกตั้งของพรรครวมถึงผู้สมัครแล้วก็การดำเนินการอื่นที่เกี่ยวข้องเป็นไปด้วยความเรียบร้อยมีประสิทธิภาพก็มีการแต่งตั้งให้นายประเสริฐชัยกิจเด่นนภาลัยเป็นผอ.การเลือกตั้งที่สมุทรปราการเขตห้าก็มีการลงนามโดยหัวหน้าพรรคเพื่อไทยก็คือนายสมพงษ์อมรวิวัฒน์ค่ะ คุณอนุสรณ์ระบุว่าจากการลงพื้นที่อย่างหนักของผู้สมัครแล้วก็ทีมรณรงค์หาเสียงของเพื่อไทยเนี่ยค่อนข้างได้รับเสียงตอบรับที่ดีแล้วก็คาดหวังว่าจะได้รับผลคะแนนเลือกตั้งที่ดีจากสามปัจจัยนั่นก็คือหนึ่งประชาชนเบื่อหน่ายสิ้นหวังกับรัฐบาลสองเพื่อไทยเป็นสถาบันทางการเมืองที่มีสสมากที่สุดในสภาสามนางสลินทิพย์เป็นอดีตสสสามสมัยดูแลรับใช้ประชาชนมาตั้งแต่รุ่นพ่อแล้วก็ไม่เคยทิ้งพื้นที่ไม่ทิ้งประชาชนด้วยค่ะ
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตาม Subscribe ไลค์ แชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิป กดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดทุกการติดตามรับชม ดูจบอย่าลืมคอมเมนต์เพื่อการปรับปรุงให้ดีขึ้น ขอบคุณครับ